ไลลาพร้อมหรือยังเจ้า
3
พร้อมเจ้า
9
โอเค โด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 นั่นเสียงอะไรเสียงอะไรนะโดโด
9
โดโดนั่นเสียงอะไร
9
ลูกนกตัวเล็กร้องโดโดโด
9
อ่ะโดโดโดนั่นเสียง ไม่ได้ยินเสียง Leila เลยโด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 นั่นเสียงอะไร ฮิปโปตัวใหญ่
9
ร้องโดโดโด โดโดโด อ้าวอีกหนึ่งรอบโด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 นั่นเสียงอะไร โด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 นั่นเสียงอะไร ลูกนกตัวเล็กร้องโดโดโด โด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 นั่นเสียงอะไร โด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 นั่นเสียงอะไรฮิปโปตัวใหญ่ร้องโดโดโด โดโดโด เก่งมาก หนึ่งสองพร้อมตบมือปั๊บปั๊บกดครับหนึ่งสองปั๊บปั๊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 บหนึ่งสองเก่งมากค่ะ อะไรเรากดให้เสียงดังชัดเจนนะคะ อ่ะ กดเลย นับสองไป นับสอง นับสอง นับสองรอบที่สาม สอง นิ้วอะไรคะ กด3รอบสุดท้าย เก่งมาก ต้องไปฝึกกดดังๆนะ เฮ้